วันนี้เพื่อนหญิงพลังหญิงค่ะแม่ค่ะ
ยังไงคะแม่
จากกรณีที่มีการเลิกลากันแม่ก็ได้โพสต์ให้กำลังใจฝ่ายหญิงแล้วพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่มีการเขียนไว้ใต้โพสต์ด้วยในคอมเมนต์ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเลยเพราะในข้อเท็จจริงเนี่ยการจะหย่าร้างกันหรือการจะแยกครอบครัวกันเนี่ยสำหรับแม่ปุ้ยเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้และเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้าคนเราอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่
อืม
get along กันหรือมันไม่เข้ากันหรือมันอยู่กันไม่ได้ก็
ค่ะ
เลิกลาหย่าร้างธรรมดามาก
อืม
แต่สิ่งที่ให้กำลังใจเขาเนี่ยมันก็ต้องมาดูในมูลเหตุว่ามันมีอะไรไม่ธรรมดาไหมถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเอ่อก็อยากจะให้พลังใจนะคะเป็นผู้หญิงด้วยกันเพราะผู้หญิงเนี่ยมันจะมีความเซนซิทีฟมีความอ่อนละมุนอาจจะมากกว่าหน่อยเนาะ
อืม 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 ค่ะ
ในในในทั่วๆไปนะซึ่งเอ่ออันนี้แหละก็อยากจะให้กำลังใจน้องเขา
โดยส่วนตัวแม่ปุ้ยสนิทกับน้องแค่ไหน
สนิทกับน้องผู้ชายมากกว่าก็เห็นกันมาเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเขาก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรไม่ใช่เลยมันมันคนละส่วนกันแต่เราก็ต้องดูด้วยแหละว่าจริงๆแล้วบรรทัดฐานหรือข้อเท็จจริงในประเด็นทางสังคมมันเป็นยังไงอันนั้นต่างหากที่เราจะมองค่ะ
อืม อืม แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือมันเป็นเรื่องของการงานของพี่ผู้ชายเอง
ค่ะ
ในส่วนนี้ที่ว่าจะมีการโยกย้ายแม่ได้
เปลี่ยนเออ
ชาว
ยัง
ปุ้ยเห็นไหมคะว่าเอออาจจะมี
เน็ตก็มีการ มีคอมเมนต์
โอ้
คอมเมนต์
ใช
เยอะมา
ว่า
่
กเยอะมากนะคะเยอะมากกระแสที่ ให้กำลังใจน้องผู้หญิงเนี่ยเยอะมากๆค่ะแต่อันนี้แม่ปุ้ยก็ยังไม่ได้มีโอกาสว่างพูดคุยอะไรกันเลยนะคะจริงๆแล้วน้องผู้ชายเขาก็ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยดีตลอดแม่ปุ้ยว่าเขาเป็นคนเก่งมากเป็นคนเก่งมากที่ว่าเอาอยู่อ่ะคุมเวทีอยู่เอาอยู่เป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานสูงมากมีความรับผิดชอบเรื่องงานสูงมากแต่บางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่ากระแสหรือว่าบรรทัดฐานทางสังคมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่เราจะต้องพิจารณา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
แสดงว่ามันมีผลกระทบกับ
แสดงว่าอาจจะมี
กับงานในอนาคตแน่นอนใช่ไหม
ณตอนนี้เนี่ยมันก็มีผลกระทบเพราะว่าที่บริษัทเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Facebook ส่วนตัวแม่ปุ้ยเองหรือของบริษัทหรือของเพจเนี่ยโอ้โหมัน
อืม
มัน มันเยอะมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
นอกจากคอมเมนต์ที่เราเห็นตามหน้าสื่อแล้วค่ะ ยังมีแบบข้อความหรืออะไรที่แบบส่งเข้ามา
อืม
ส่งเข้ามาไหม
แบบ
โดยตรงไหมคะ
โดยตรงไหมคะในการ
ก็มีค่ะ
อืม
ไปถึงทางก็มีโทรมาเลยหรือ
อ่า
มาพบมีแฟนคลับหลายๆคนเหมือนกันที่นะคะก็
ค่ะ
ถึงขั้นว่าเหมือนอยากให้ปลดเลยไหม
ใช่เขาก็มีเสียงเรียกร้องว่าอยากจะให้ลองพิจารณาทบทวนตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่า เออ เป็นเรื่องไม่ปกติอ่ะ
อืมแล้วตอนนี้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ไหมคะภายในองค์กร
ก็มีพูดเหมือนกันค่ะ
มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนหรือว่าปลดไหมคะ
ก็ถามว่ามีแนวแนวโน้มไหมเนี่ยก็มีนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม่ปุ้ยก็ต้องให้เกียรติน้องผู้ชายด้วยเพราะยังไม่ได้พูดคุยอะไรกับเขาเลยแล้วก็จริงเนี่ย
อืม ค่ะ
สิ่งที่มันปรากฏออกไปในข่าวอ่ะ เราก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับใครเลยนะคะ
อืม
เอ่อเรื่องส่วนตัวเราต้องมองตรงนี้เรื่องส่วนส่วนตัวของทั้งคู่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ก้าวล่วงอยู่แล้ว
ค่ะ
เราเราไม่เราไม่ไม่สนใจอยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยนับจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยกัน
อืม อืม
ว่าทิศทางจะเป็นยังไงกระแสจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
คือตอนนี้เป็นการพูดคุยแต่ยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะไปในทิศทางไหน
ยังค่ะยังไม่ได้ตัดสินใจนะจุดนั้นค่ะ
อืม ค่ะ
แต่แต่ในเรื่องของการทำงานพี่พีเคคือเขาก็ทำได้ดีมาตลอด
ใช่ใช่ค่ะในเรื่องการทำงานเขาไม่เคยมีจุดบิดพริ้วบกพร่องเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ในฐานะเป็นหัวหน้าผู้หญิงคนหนึ่งเนาะวัยวัยแม่แล้วก็เป็นหัวหน้าผู้หญิงแล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งตรงนี้เราต้องพิจารณาหลายเรื่องแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องเปราะบางมากก็คงต้องรอการพูดคุยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 หลายๆคนพี่ๆแฟนนางงามก็มีการยื่น reference แล้วค่ะว่าใครที่จะ
ใครบ้าง
เป็น
สามารถแทน
ค่ะ
ต่อไป
ได้
ค่ะก็มีการพูดคุยกันในบริษัทเหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าทิศทางจะเป็นยังไงแต่อย่าลืมนะคะแม่ปุ้ยบอกตรงนี้เลยว่าแม่ปุ้ยก็เป็นพลังใจให้กับผู้หญิงทุกคน
ค่ะ อืม อืม
อย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าประชากรหญิงรวมทั้งน้องๆ แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส ด้วยเนี่ยแม่ปุ้ยอยู่ตรงนี้รู้ทุกอย่างนะคะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตง่ายหรอก
ค่ะ อืม
บางทีเราก็เหนื่อยบางทีเราก็ท้อกับสิ่งที่เราอาจจะถูกด้อยค่าหรือถูกกดทับ
อืม
แต่วันนี้แม่ปุ้ยอยากให้กำลังใจทุกคนค่ะว่าอย่าให้ใครมากดทับเรา
อืม
อะไรไม่ดีเตะออกไปจากหัวใจออกจากชีวิตเราค่ะวันรุ่งขึ้นเนี่ยฟ้าหลังฝนแม่ปุ้ยเชื่อว่ามันสดใสเสมอเพียงแต่เราเนี่ยเมคอัพหัวใจตัวเราให้เข้มแข็งสิ่งดีๆมันจะเข้ามาแน่นอนค่ะ
การเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ต้องแลกด้วยอะไรต่างๆ
ใช่ ซึ่งอ่ะอย่างที่บอกนะคะแม่ปุ้ยไม่ได้ฟังเสียงเชียร์ในโซเชียลอย่างเดียวเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าการที่คนคนหนึ่งมายืนเป็นพิธีกรแล้วคุมทั้งเวทีเนี่ย
ค่ะ
อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
เอาอยู่ไหม
อืม
อ่าทุกคนเชียร์หมดเกิดใครคนนั้นขึ้นมาทำแล้วเขาเอาไม่อยู่อ่าก็ลุมสาบลุมด่าเขาอีกอ่าและที่สำคัญในเวทีของแม่ปุ้ยเองเนี่ยทุกคนได้ประจักษ์แก่สายตาแล้วตลอดทุกปีที่ผ่านมาเข้าอยู่
ค่ะ อืม
ทำได้ดี
ค่ะ
นะคะบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แม่ปุ้ยจะตอบตรงนี้ไม่ได้ว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนทันทีทุกอย่างต้องอยู่ที่ภายหลังการพูดคุยก่อนแล้วก็เรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงค่ะ
ค่ะ อืม
ลำบากใจไหมคะ
ก็ไม่ลำบากใจหรอกค่ะคิดว่ามันถ้าเรามี standard มีบรรทัดฐานที่มันถูกต้องอยู่ในหัวใจเนี่ยไม่ลำบากใจตัดอคติอันอื่นออกเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็มาดูว่าความถูกต้องเป็นยังไงการที่มายืนอยู่ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นการสนับสนุนในเรื่องที่มันอาจจะไม่ถูกต้องในความรู้สึกของสังคม
อืม ค่ะ
หรือในบรรทัดฐานของสังคมหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่แม่ปุ้ยต้องพิจารณาค่ะ
อืม
ก็คือมีหลายปัจจัย
ใช่ค่ะ
อืม
แม่คะย้อนถามนิดนึงจากศึกวันกระเทยที่มาศึกที่ผ่านมา มันส่งผลอะไรกับเวทีระหว่างแฟน
<chuckles>
แฟน แอล จี บี ที ทางฟิลิปปินส์กับของไทยไหมอะ
ใครบ้าง
แม่ปุ้ยคิดแม่ปุ้ยอยากจะใช้ตรงนี้บอกด้วยนะคะ
มันลามมามีไหม
จริงๆแล้วเรื่องการใช้ความรุนแรงเนี่ย ไม่มีใครสนับสนุนความรุนแรงหรอก
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันเกิดจากภาวะของการถูกยั่วยุ การถูกหยามเกียรติ หรือการการบูลลี่กันไปกันมา มันเกิดภาวะเช่นนั้นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่ปุ้ยชื่นชมคือ คือโคตรปลื้มใจเลยอะพลังของ แอล จี บี ที คิว เราอะ
อืม
เออเฮ้ยสุดยอดอะนั่นคือแสดงถึงความสามัคคีความรัก
ค่ะ
ในหมู่มวลของพวกเรา อันนี้แม่ปุ้ยขอคารวะและชื่นชมนะคะแต่โจทย์ที่บอกว่าจะมีปัญหาไหม
อืม อืม
จริงๆเนี่ย ก็มีคนออกมาพูดแล้ว แฟนคลับฟิลิปปินส์ที่เขารักเมืองไทยแม่ปุ้ยรู้จัก
อืม
เขาก็ยังรักแล้วเขาก็ปลื้มเมืองไทย
อืม
ปลื้มกระเทยไทยเรา มันมีจริงๆลูกๆกระเทยของแม่นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูกันเป็นวาระไปว่า
อืม
กลุ่มคนที่ไม่ดีกลุ่มหนึ่ง
อืม
ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดจะไม่ดี เออแต่วันนี้สิ่งที่น่าชื่นชมเลยเป็นวัน
ค่ะ
เรียกว่า
กระเทยผ่านศึก
กระเทยผ่านศึกเนี่ยนี่อันนี้
อืม
อันนี้จริงๆเลยนะคือมันแสดงถึงความ
ค่ะ
unity ของคนไทยจริงๆ อันนี้
อืม
ปลื้มมาก แม่นั่งประชุมอยู่ ตอนแรกบอกเฮ้ย อยากอยากไปไม่ไม่ไม่
<laughs>
ไม่ได้อยากไปเอ่อสนับสนุนความรุนแรงนะอยากไปดูว่าเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะทำไม
ค่ะ อืม
คนไทยก็
แม่จะไม่ไปปีนเสาใช่ไหมคะ
แม่คงปีนไม่ไหวแล้วนะ
<chuckles>
<laughs> ก็จะผ่าตัดมาแต่จะบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรามองในแง่ดีว่าถ้าคนไทยเราอ่ะ มีพลังสามัคคีไม่ได้พูดถึงความรุนแรงเนาะ เวลาเรามีอะไรมาแตะต้องบ้านเมืองเราแล้วเราพลังสามัคคีแบบนี้ ไม่มีใครทำอะไรชาติไทยเราได้
อืม
อ้าวจริงไหมเพราะจริงๆที่มาทั้งหมดอะอยู่ว่างๆก็อยู่กันเอง
จริงค่ะ อืม
อยู่กันเองแน่นอนเนาะแต่เวลามีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นชาติไทย
เออ
ยุติ
เออ
รวมพลังกันมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความ ชื่นชมในเรื่องความสามัคคีแต่ก็อยากว่าอย่าไปใช้ความรุนแรงเพราะว่า
อืม
เราตัวเราก็อาจจะบาดเจ็บ หรือ พิการหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกันเออแม่ปุ้ยเป็นห่วงตรงนี้
อืม
มีมีมไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะแม่ปุ้ย
มีการ
ฮะ
มีมีมไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
มีมลอยมาไหม
ลอยฟ้าไหมคะ
เออ
คะลอย
หรือว่าส่งซิก
ฉันชอบเอ่อช็อต ลอยฟ้าจริงๆเออเฮ้ยเก่ง
<laughs>
ลอยมาจาก
มีลอยมาเขาเรียกที่มาของคำว่าลอยมา
ลอยมา ฮะ เอออันนี้ลอยลอยมามง
ลอยมามงเลยค่ะ
จริงๆเลยลอยมามงงงมากแล้วบอกเลยนะคะอย่ามีเรื่องสุภาพบุรุษทั้งหลายหรือใครก็ตามที่ชอบบูลลี่ลูกๆกระเทยของแม่ปุ้ยโปรดระวังนะคะเจ็ดหมัดสถานฟ้ามีอยู่จริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ <laughs> ค่ะแม่ปุ้ยคะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสุขภาพที่เพิ่งผ่าตัดมาเมื่อกี้นี้
อ๋อก็ อันนี้เกิดจากการสะดุดหลังเวทีแล้วก็หมอนรองกระดูกเข่าฉีกก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดค่ะ
ก่อนหน้านี้คือเลื่อนมาเลื่อน
ใช่เลื่อนมาเรื่อยจนคุณหมอก็ยื่นคำขาดว่าไม่ผ่าก็ไม่ต้องมาแล้วเปลี่ยนหมอรักษาได้แล้ว
โอ้
เออเพราะเขาไม่เอาละขู่เลยก็เลยต้อง
ขู่เลย
ก็เลยต้องยอม
ใช่แล้วก็จริงๆต้องอยู่โรงพยาบาลประมาณสามวันแต่ว่าแม่ปุ้ยอยู่หนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นก็ฟรึบหายไปเลย
ค่ะ
<laughs> แล้วคุณหมอก็ตามเอา
อืม อืม
ค่ะ
เราต้องใช้ชีวิตยากลำบากแค่ไหนคะพี่ปุ้ย
ก็ไม่หรอกค่ะแค่ระวังอย่าให้สิ่งที่เขาเย็บไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันเกิดการฉีกขาดข้างในแค่นั้นเองค่ะก็ขอบคุณสำหรับความห่วงใยค่ะ
อืม ค่ะ โอเคเนาะโอเคแล้ว
ขอบคุณนะคะทุกคน